บายลูกบายบายนะบายนะบายนะ่นี bye. Bye ่บายบายจุบลาพ่อจุบลาพ่อ <Damas> จ <friend> <S 2 wij en> ุบลาเออเด็เออเด็สบายดีนี่พาาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าอีกเนาะยังอยู่นะยังบม่ได้เมือนเนาะ ชิคับตอนช่วยๆพุ่งละนี่พาอันอันไปเบิ่งงัวเนาะงัวเบาสมพรอัน <c oughs> ซื้อไม่ให้ไม่เท่าเรียงแต่หลายปีและพาลูกชายไปเบิง่งอัมโบว่าันจีได้ยกักะโตแล้วเนาะมีเักะโตละ อันเมียซื่อให้อันไม่เท่าเลี้ยงตัวหนึ่งแม่หนึ่งนะแต่เบิ่งมันชีอันอันออกลูกออกเต้าได้ยกตัวไปเบิ่งน้ำกันน้ำไปซ <c oughs> ื้อไปเลี้ยงแต่หลายปีละสี่ห้าปีละนี่กับบรรยากาศตอนเช้าเราพูนทางหลังคนง เทียงนานไก่เติมเนาะนี่พาลูกชายเอาไปล้างหน้าแน่แอ้วก,ก็ยืน่นนั่นก็เงินไม่เท่าเงินติดแคมนานหลังสีฟ้าเนี่ยไม่ได้ก่อกอ,อันนัน่นเนาะก่อไม่ให้บ้านนี่ Rồi. Bây nguyên phân poi là bắt chắc ngùa Nhà Cây chi ca này. Điện na này cả tốc ca lẽ này. Tốc ca là gì? Mà đâm na lẽ vẫn nó. เชียงนากันเลยเชียงนากับเล่าเพื่อนเล่าเล่าเข้า <c oughs> ดินมันพุ่นได้ทอดแก้มห้วยพุ่อนลายอันนี้ต้นอันนั้นต้นตะแบงพาสมพรมาปีนี้คือเห็นเพิ่นตัดละมันหกักลมพัดมันหกันะก,งไงไน,หก,กน,นี่นะแลวก็แบงง่ายด้ยมันหักโกรธด้ยนี่นะนี่ โกลนเลื่อยก็ขี่เลื่อยได้อยู่นี่เลื่อยเอาเข็มมันก็คนตั้งตัดด้วยตั้งตัดโกนเน่ะทำไมโกนโกนโกนตะกี้ก็มาเกี่ยวเข้าในนั่นอันนะเข้าหฮมต้นอันนี้แหละหฮมกกตะแบงนี่แหละไปย่างเอาไปลูกไปย่างเลยเด้อเด้อย่างเด้อยย่างมึงย่างมึงย่างมึงลองมึง โอ้ยโอ้โอ้ยคนยางโมย่างเดลยคนนี้เลยไปโมย่างนี่นะไปไปไปเยอะเยอะคนไปตลาดเนี่ยนี่คนไปตลาดนัดมันม,มีตลาดนัดอยู่บ้านเพิ่นนีู้อยู่สวนบ้าน <Orchestra. S 1> เห็นบ่เห็นบ่นี่มาฮอดอันมฮอตเถียงลยายเนียบ่เห็นเนาะเพินน่นปล่อย มันปล่อยออกล้วนี่ยบอลอันกองเฟืองบอลอันผ้าบัดบกเนี่ยี่เท่าปล่อยออกไปล้วมันไปกิน,นแถวนี้นี่แถวป่านี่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 เห็นเห็น,เห,นเห็นลูกมันอยู่นี่นี่นี่เห็นลูกมันอีทองนี่ตัวหนึ่งบุญละถ้ามันมาก่อนแปดเก้าโมงเลยชิมาไทยบึงมันชิมาบอกมันนี่ชิพามาเบิ่งอันถ่ยบรรยากาศ ทงนาให้เบิ่งเนาะพี่ล่ะใช่หูกใช่ใช้หนองเด้อันนี้หนองเป็นหนองป่าเิ่นหนองป่าธรรมชาติเิ่นตันตันแบบฝ่ายแล้วก็เลี้ยงป่าใช่น,น,นี่ละเนาะเทียงเทียงนาเนี่ยขัอนนี้ตอนท้อทายลงมาอยู่นี้เทียงนานะเป็นสวนสวนกล้วยสวนอันนี้เนาะเด็กลูกใายใช่หูกใช้โบเด้เออเห็นแล้วเห็นแล้วเนาะ โอ้ยเห็นเลยไปไปเลี้ยงเลี้ยงโบปะไปอันนี้เป็นหนองหนองป่าเป็นกกไม้จะแบ่งกกโกนมันละไม่นี่ทางน้าพูนพูดแล้วเนาะตีนปลาพมดนล้วแคมห้วยนะเป็นห้วยนะเป็นห้วยประเด็ดอันนั้นเอ็ดสวนมันสวนมันต้นแมนมื่อน่ะนะสวนมันต้นพูนแป็ดๆแมนเมื่แคมห้วยมา ห้วยเบิดเบิร์่เืนี่นี่ไปปย่างไอเบงงัปไอเบงโบไปลปไปไปเดี๋ยวโอ้บโบเดี๋ยวโบนบโบน่เดี๋ยี๋มันมันมันอยู่ป่าล้วมันกินน้ำปลาทนนี่แหละนี่งัวนี่เได้ป่อยไปไก่ปอยในดินพนีดินว่าปอยไปไก่กับบดเขาจะเห็ดสวนมันเบิดนี่ใช่ลุย่างเหรอเด้อย่างไปเบงโบปะ เมืองโบปไปไปให้ละให้ละให้ละหุ่นหุ่นหุ่นให้เลยเยียพอนี่อันอันโอ้ยโอ้ยโอ้ยเด่เห็นแล้วพี่น้องแต่ว่ามันมันอยู่ในป่าเบิดอนนันมีเมียว่ามีอันมันออกลูกได้เก้าตัวแลพ่ะย่ะสโอ้ อาสมพรโอ้สมานออกไหวแท้เนี่เมืองเดิมมันออกมาติป่าเลยฉี สีบึงมันจีแมนบ่ในเก้าตัวแทบบ่เพราะว่ามันมันมันมีลูกมันอันนั้นเนาะมีลูกมันอันมันเกิดห้อมกันเนี่ยมันหลายตัวโอ้เข้าป่าบ่แจักแมนตัวไหแล้วก็ได้ไว้สปอยกบูจปบนได้ยันโมแมนเดอร์แมวอย่างเงี้ยันแมนแมนนั่นแม่แมแม่ขาวๆเนี่ยนี่ยยันแม่ขาวๆตัวนี้แหละตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวแม่ขาวๆตัวนี้อันนี้ก็เป็น เป็นแม่อันแม่อันแม่นางแบบลูกกกมันนะนะนี่เด็เป็นลูกกกมันนี่นะก็ออกลูกหวมเือากันโอ้แม่นแม่แม่แม่นี่แม่นี่แม่มีกระดิ ah ่งนี่แม่กกนะเด็กเด็กเด็เดตัวบ้านสุพรรณบุรีอุยานโมแมนนี่แม่นี่แม่กกมันนี่เด็แม่ขาวๆนี่ เออบงบงบบงชินับบงหนึ่งสองสามสี่ห้าหเจปดเก้าโอแม่นะลหนึ่งนี่หตัวนี้นี่นี่สองสามสี่ห้าหเจแปเก้าโอแม่นลีนี่น,นี่แม่ข่าวตัวนี้นี่นแม่ข่าวนี่แม่แม่แม่มีกระดิ่งนี่อันอ,นอนเป็นแม่กกชื่อเพ่นชื่อเพนเลียงค่ะ ำอีดตะบนอันนี้ก็เป็นลูกมันมดเลยด็ดดี่ห้าหอยู่ไนพ่นเจ็กออกก่อนพ่นดนี่ตัวนี้ดตัวนี้นี่แม่ขาวตัวนี้แปตัวนั้นดดน้อยๆนี่โอ้ เแ็กน <ersch> ้อยแค่นอยทายให้เบ like ิ้งใหม่มันจะกินเฟืองก่อนกินเฟืองแล้วค่อยทายใหม่เนาะทายเบิ้งใหม่นี่อันนี้กองเฟืองเพิ่นกองเฟืองเอาไว้ให้งัวผืนเนี่ยมันออกมาแล้วแม่หนึ่งแล้วเห็นมาลงฮะโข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 โโขเอิ็นออกมาเอิลงมาเอิ็นออกมาไว้เอิ็นออกมากินเฟืองไว้เอ้ย เออมากินต pues ัวน mm so, hmm? nah, ึงละบ่จื่อละมันใหญ่พุ่นละเนาะมาตะกี้อันตัวนี้มันยังน้อยๆอยู่มันใหญ่พุ่นละสมพรก็บ่จื่อละจักแม่นตัวใดตัวแม่ใหญ่ตัวแม่น้อยสิแม่นตัวอันสกระดิ่งั่นดังจริงๆั่นสิแม่นแม่ใหญ่มันนีจันอยเด้อมันออกมานี่มันกินอยู่ในป่านี่ๆ เป็นปลาปลามิกนี่จะนยายออกมาแล้วไปแล้วยางเปล่าพุนคุนขี้ดื้อนี่ไป <c oughs> ใช้หรอฮะเกือใกล้วะเกือใกล้วะโอ้คอยได้คอยได้คอยได้ไปลิ้นน้ำด้แน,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 น่แน่แหน่แนเอานะเอาด้ไมาเด้ไมาได,าด,าด้ไปปลุกม่แอนไป กูไปเอนปะปแอนนอนมาได้ตื่นเหรน <c oughs> มาเขียบมาเขียบมันเขียบทะเลาทะเลิเดเอีมาแล้วมาแล้วมาไว้มาไว้มางัวไว้ดิเดี๋เดี๋ออกมาแล้วสองแม่แล้วนี่ ไว้ไว <c oughs> แม่เหลืองท้องออกมาแล้วนี่โอ้สองแม่แล้วออกมานี่โอ้โอ้เนี่เพิ่นออกมาสามตัวแล้วออกมาสามแม่โอ้แม่แม่ใหญ่เพิ่นออกมาแล้วเด้แม่ใหญ่แม่แมแมนั่นตัวนี้ตัวกระดิง แล้วแม่กกแม่เข้าพ่นอ,อันนี้ลูกมันนี่บ่จืดอล้วใหญ่บ่ละใหญ่ซ้ำกับแม่บ่ล้วน,นี่นี่อีกอีกหกตัวพุ่นอยู่ในคุนบ่ออกมามาพี่ไหมเนี่เอามาแล้วเอามาแล้วซีแม่ละเอามาซีแม่แล้วโอ้มันเปแม่ใหญ่เลยโอ้ ออกมาซีแม่ละเด็อันลูกมันนี่ใหญ่บะละเลือกันนะมาเกิดหวมปีหน,นึ่งซีแม่รึเปล่าเนี่นี่เกิดพร้อมกับแมแ่นีโโปีหนึ่งชีโต้บลยนะนี่สมพรมันอันในไ,ไหวเนาะบ่าสพุพรกระบ,บ่บ่จือมาวางปีกายปีกอนนี่กะมันมก็ไม่ใหญป่ปะนี้ ชุมลูกมันนี่ก็เห็นต่แม่เหลืองตัวนี้นี่แม่เลืองตัวนี้มันใหญ่พร้อมกับแม่มันมันเกิดห้วมกับแม่มันฮะอันแม่มันเกิดออกมาก็เป็นติัวแม่ได้เนี่ยเป็นเลี้ยงเนี่ยเป็นเลี้ยงอันเลี้ยงลุที่ไรไม่เท่าเป็นเลี้ยงเนี่ยเกิดออกมาทวิตก็เป็นตัวเลืองนี้เออส่เป็นตัวแม่แล้วก็เป็นแม่นั้นเป็นตัวแม่อีกแล้วก็เป็นแม่นี่เนี่ยเป็นตัวแม่อีก เป็นตัวแม่เบิด์ตนะโอ้ยังว่าเพิ่นเลี้ยงอันลุเลี้ยงเลี้ยงได้หลยแล้วเพิ่นชื่อให้เพิ่นตัวเดียวฮั่นเลยชื่อแม่ขาวตัวเดียวฮั่นมันก็ออกมาชุบปีชุบปีชุบปีเลยเป็นตัวแม่เบิดพตปุณิเด้ออกมาแล้วออกมาแล้วพุ่นปุณิปุณิชุมนันออกมาละออกมาซีละอ่ายังอีกห้าตัวพุณิเดเออกมานำก้นกันมาคนเลยเดี๋ย แต่ตอนอันอนั้นเนาะซื้อให้เพิ่นตอนนั้นก็บาสุฟรนก็บ่มีเงินเนาะตอนนั้นบ่มีเงินตอนนั้นก็เงินเดือนก็โบ,บนัสได้ได้หลายนะตะกี้เงินเดือนล้านปลายเปียกก็ได้เดือนเท่าไหร่ล้านเจ็ดล้านแปดนะตะกี้เนะี่ยเอามาละพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้แมนงัวเฮาจะว่าแบบนี้ซึ่อมาหลายแท้โอแม่นไปได้งัวก็เจ้าไปจักแบบนี้จักงัวเฮาตัวใดแบบนี้แม่นตื่นแล้วบ่แม่นมาเบิ่งเบิ่งหนิงัวเฮาแม่งตัวใดหนี่มาเบิ่งเบิ้ง มาซีปลาคินเบังบังเนี่ยปลาคินทิายวิดีโอนี่คือยชิแม่อะไรมันแลีนมาหาแม่มันนี่เนาะนี่สองสี่หกแปดนี่อีกตัวนึงนี่อีกตัวนึงเป็ดเก้าตัวนี่นี่ชิแม่ตัวดำนี่ขันแม่นี่นี่มันมาเลยมันมาหามาหาแม่มันเอ๊ะไก่ก็มาแล้วไก่ก็มาละอู้อู้อันนี้เป็ดไก่นาบ่าว่นเลี้ยงนี่ ไจ่นาบาวแอนลูกเม่นึงสิป่ายปตัวแต่สวอันนี้่าจะเมนน่าจะเมนเนาะหน 1, 2, นี่มันเข้าไปเดอมันเคยกินนะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแก้ี่ตัวหนึ่ง

อีกตัวนึงอาจจะเป็นตัวน้นพุนพุนตัวนั้นอาจจะเป็นตัวนั้นแหะเพราะว่าพนมันเกตัวดิเก้าตัวนี่นี่ดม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 ดดดมนละนี่นี่แหละถ่ายพีให้น้องเบิงนี่ย วานซื้อให้ไม่เท่าเลี้ยงนะนนไปแล้วไปแล้วพุน่นกินแล้วไปแล้วพุน่นพุ่นเข้าป่าละป่าละไก่ก็มาแล้วดิวอันนี้เนมากินน้ำนะมากินน้ำบอลผนเคยกินนะ กินน้ำก็ลูกเพื่อนเลยแม่ล่ะลูกกับแม่เพื่อนกินน้ำแล้วไปแล้วเพื่อนอเ่มันก็เ่งไปใส่หรอกนี่มันกินเกี่ยวน้ำปลานี่ก็มาเถียงนาเพื่อนนีนน่เอาไปใส่ก็่ได้แล้วเพื่อนอ้อมหัวส่วนมันเิ่นเบิ่งแถวนี้นนขเขาจะปลูกมันหลายเฮ้ยไปไปไป,ไปเป็นตัวแม่อีกหน่ยัวนี่เนาะโอ้ยแม่ด่างน้อยลูกมันนี่ตัวแม่อีก เอาคลิปนี้ก็สิด,ด้จบว้ชั่มนี้เนาะอันฝากเด้อคันมักคลิปแบบนี้คลิปแบบมนบ้านฝาก,กไปติดตามนี่เดอ้อนี่ฝากติดตามช่องนี่เดอ้อคลิปนี้ก็มีอย่างหลายเนาะมาถ่ายบรนยากาศตอนเช้าๆแล้วก็ถ่ายบางงัวนในเบิงเนาะเอา Bye. Bye, lúc bài bye, bye này bye bye bà chịu bye hâm chúc la hâm chúc la chúc la đi đi bye, <laughs>